สำนักข่าวไทยนะครับได้หารือเพื่อประสานความร่วมมือกับ TikTok Shop ประชาสัมพันธ์แคมเปญ TikTok Shop รวมใจสู้ภัยน้ำติดสติกเกอร์บริจาคครับสนับสนุนมูลนิธิรักไทยลงคลิปวิดีโอสั้นระดมเงินทุนช่วยฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนือนะครับ โดยนายณัฐพงษ์ภัทรพงศ์ครับผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักข่าวไทยบริษัทอสมทจำกัดมหาชนได้หารือร่วมกับนางชนิดาคล้ายพันธ์ Head of Public Policy TikTok Thailand พร้อมกับทีมงานนายนาครนะครับหรือว่าคุณเปิ้ลนาครศิลาชัย TikTok Creator และตัวแทนจากมูลนิธิรักไทยเพื่อร่วมมือกันในการประชาสัมพันธ์แคมเปญ TikTok Shop รวมใจสู้ภัยน้ำครับพร้อมกับติดสติกเกอร์บริจาคลงบนคลิปวิดีโอสั้นเพื่อระดมเงินทุนช่วยฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนือของไทยจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับเงินบริจาคทั้งหมดที่ได้จากแคมเปญนี้ครับมูลนิธิรักไทยจะนำมาจัดสรรช่วยเหลือซื้อสิ่งของใช้ที่จำเป็นให้กับผู้ประสบภัยเพื่อนำไปฟื้นฟูเยียวยาช่วยเหลือชาวบ้านรวมถึงบ้านเรือนและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบและได้รับความเสียหายจากน้ำครับ
ค่ะ